เรียบร้อยดี ตอนนี้เราจะมา unbox กล้องเว็บแคมกันนะครับ ผู้ช่วยไม่ต้องครับผู้ช่วย วิธีติดตั้ง 1 แผ่น ออเดอร์ 1 แผ่น memory 64 gig card ไหนเนี่ย card 10 2 อันนะครับ เพราะว่า 2 อันนะครับ เพราะว่า 2 เครื่อง 64 gig นะครับ 64 gig นี่ก็ได้อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ กล่องหนึ่ง กล่องที่หนึ่งกล่องที่สอง สองตัวนะครับ CS 64 YouTube TikTok อะไรวะเนี่ย ไปเอาไว้ติดหน้าบ้าน User Manual คู่มือ มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาไทยอยู่นี่ แล้วก็มีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น อ๋อมีภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ วิธีการต่อ วิธีการต่อ อุปกรณ์ที่มาในเครื่องก็มี อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ นี่นะ เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ นี่ฝั่งนี้เสียบไฟบ้าน ก็มีตัวกล้อง มีกล้อง มีไฟ มีอินฟราเรดอยู่ในตัวนะครับ มีไมค์ลำโพง อันนี้อินฟราเรด นี่มีไมโครโฟน แล้วก็ข้างล่างข้างใต้นี่เป็นช่องเสียบ ช่องใส่ memory ช่องใส่ memory card ตัวนี้เสาสัญญาณ หมุนได้ ปรับได้ ชึบๆซ้ายขวา ตัวกล้องหมุนได้นะครับ แล้วก็ อันนี้แมวครับ อันนี้แมว อันนี้มี น็อตชุดน็อตแล้วก็พุกให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดสายนะครับ ตัวเป็นช่องปิด ช่องสายแลนแล้วก็ช่องอันนี้ไฟ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ มีตัวปิดข้างในจะมีลูกยางแล้วก็มีซีลกันน้ำนะครับ ตัวนี้จะใช้ห้อยลงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ใส่ตัวนี้ มันจะมีลูกยางกันน้ำอยู่ ก็คือห้อยลงไม่ให้ฝนไม่ให้โดนน้ำนะครับ ขอบคุณมากครับผู้ช่วยครับ นี่ครับ CS64 นะครับ กล้อง 3 ล้าน กล้อง 3 ล้าน ชัดมากกลางคืนมีอินฟราเรดให้นะครับ ใส่ memory ได้ มี motion detect นะครับ มีสามารถพูดโต้ตอบได้นะ บอกเลยว่า ไมโครโฟนดีมาก คือระยะอยู่ไกลๆนะครับ ประมาณสัก 10 เมตรนะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็ ใช้ Wi-Fi ได้นะครับ หรือว่าจะต่อดูแบบตรงๆก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บ เขาเรียกว่าเก็บ ข้อมูลเก็บวิดีโอบนคลาวด์ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเสียตังค์นะ ต้องซื้อนะครับแล้วมี Night Mode นะครับ Night Vision ก็คือสามารถมองกลางคืนได้โดยที่มืดสนิทนะครับ ก็มันจะเป็นอินฟราเรดนะครับ วิธีการต่อก็ ดูตามนี้ นี่ ดูตามนี้นะครับ สายแลนถ้าใครไม่ใช้สายแลนก็ใช้เป็น Wi-Fi เอา แล้วก็มีเสียบ power แค่นี้เอง โอเคครับ